อ่าโอเคนะครับก็อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Poke Saga กันวันนี้ผมจะพามาดูเทพที่ทุกคนต้องมีใน ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกดซุปเปอร์คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยสำหรับเทพที่จะต้องมีทุก ไอ ดี นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนะครับ ผมจะดึงมา ห้า ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดอันดับให้ด้วยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เป็นโปเกมอนตัวไหนบ้างนะครับผมก็ก่อนจะรับชมเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกัน ก็สำหรับใครเนี่ยที่รับชมคลิปของช่อง Plern Zone แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เป้าหมายของเราคือปีหน้าครับผมจะครบ สี่หมื่น ซับแล้วนะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะด้วยนะครับไปไปลุยกันต่อนะฮะ ในส่วนของโปเกมอนเทพนะครับที่จะต้องมีทุก ไอ ดี จริงๆ ผมเอามาจากตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็สำรวจน้องๆรอบๆตัวที่เคยเล่นเกมด้วยกัน ห้า ตัวเนี้ย มันต้องมีนะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องมี ไม่ว่าคุณจะเล่นสายฟรีหรือสายเติมคุณก็ต้องมี ห้า ตัวเนี้ย ไม่ว่า ไอ ดี ไหนมันก็ต้องมีนะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นตรงกันหรือเปล่า เรามาเริ่มที่อันดับที่ ห้า แล้วกันนะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยนะครับ เป็นตัวเนี้ยครับ เนี่ยมิวทูเกราะนะฮะ มิวทูเกราะนะครับร่างหนามนะฮะ วิธีได้มาก่อนแล้วกัน วิธีได้มาของมิวทูเกราะร่างหนามเนี่ย ก็จะต้องใช้เศษชิปนะครับ สีทองนะฮะจำนวน ห้าหมื่น เศษชิปสีทองหน้าตาแบบนี้ เผื่อใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ครับ จะเป็นสีสีทองซ้ายบนเนาะ ห้าหมื่น นะครับ แลกที่กิจปาฏิหาริย์ตรงนี้นะครับ มันจะมีแลกอยู่ข้างล่างเนาะ จะเป็นกิจที่มันจะมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับผมจะมีอยู่ สี่ วัน จะมีตัวมีทูเกราะมาให้เราแลกนะครับ ห้าพัน เศษชิปสีทองนะครับผม ระยะเวลาในการเก็บอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะ เราก็ต้องพยายามเก็บนิดนึง ถ้าเราต้องการที่เราจะรับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ควรจะมีนะครับ ทำไมถึงมี เพราะว่าหลักๆเลยนะ damage แม่งโคตรแรงนะฮะ แล้วก็แม่งก็โคตรถึกนะฮะ แล้วก็ ability แม่งมี ซี ซี โคตรเยอะนะครับ แล้วร่างหนามกันสถานะแช่แข็งของยูโนวาได้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เอาไว้สู้กับยูโนวาได้สบายเลย คือ skill ของมันนะครับ ผมบอกเลยว่ายิงยูโนวาดอกเดียวตายครับ ถ้าคุณปั้นดีๆนะ นะครับ พวก skill Z skill ยีนแม่งโคตรเถื่อนนะ อันนี้ถือว่าน่าเล่นมากๆ ตัวนี้แจ่มนะฮะ คราวนี้เนี่ย คราวนี้เนี่ยนะครับก็คืออ่าอีกวิธีหนึ่งที่หามิวทูเกราะร่างหนามได้เนี่ยก็คืออ่ามันจะมีกิจเทพหลุดในเขตจับอ่านี่ก็จะมีสุ่มมานะครับบางรอบก็จะจะมีมิวทูเกราะมาให้เราสุ่มนั่นเองนะครับตรงนี้การเปลี่ยนเป็นร่างหนามเนี่ยเปลี่ยนยังไงนะครับก็อาวุธของมันเนี่ยเป็น Totem Gem นะฮะเราต้องซื้ออุปกรณ์อัพ Next Gen Armor มาเปลี่ยนนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่นะครับเป็น Next Gen Armor เนี่ยมันจะไม่ใช่ไอเทมแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะกลับเป็นร่างเดิมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใส่เป็น Next Gen Armor เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของร่างหนามนั่นเองนะ โอเคนะอย่าลืมมาทำด้วยวิธีทำมิวทูเกราะร่างหนามเนี่ยผมมีคลิปทำอยู่แล้วก็ไปดูคลิปวิธีทำร่างหนามได้นะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งในตัวที่น่าสนใจแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาเราไปเล่นจัดทีมเนาะเราจัดได้นะครับ เราจะใช้มิวทูเกราะยืนตรงกลางเนาะแล้วก็ระนาบข้างลองคิดตามแล้วกันระนาบข้างซ้ายขวาด้วยลาติออสกับลาติอาร์ที่เป็นจรวดคู่อ่ะจรวดคู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นคู่กับมิวทูเกราะนะฮะแต่นี่คือวิธีการจัดทีมนะผมแถมให้แล้วกัน ต่อมาครับอันดับสี่นะครับ ไอ ดี โปเกมอนเทพที่คุณจะต้องมีทุก ไอ ดี นะฮะอันดับที่สี่เนี่ยผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับแม่งมีจริงๆนะทุกคนเชื่อผมเลยมันต้องมีนะครับก็คือโปเกมอนธาตุไฟตัวเนี้ยนะ โปเกมอนธาตุไฟโปเกมอนธาตุไฟ นี่ครับคุณจะต้องมีครับกราดอนนะฮะกราดอนเนี่ย วิธีได้กราดอนมานะครับก็กาชาการันตีเทพต้นเกมเลยไอตั๋วบัตรฟักไข่ยี่สิบใบอ่ะคุณมีโอกาสได้กราดอนด้วยซึ่งแม่งได้กันเกือบทุกคนบางคนนะ รีไม่ติดก็รีจนกว่าจะได้กราดอนซึ่งถามว่าดีไหมดีนะผมแนะนำถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นทีมไฟแบบพีคๆเลยนะตัวเนี้ยควรจะมีนะครับเพราะนี้มันเป็นตัว buff ธาตุไฟกับธาตุดินนะครับใครเล่นทีมไฟควรจะมีแล้วผมบอกเลยว่าแม่งโคตรมีประโยชน์นะครับเล่นต้นเกมโคตรดีนะฮะตัวนี้ยืนแทงได้ด้วยตีได้ด้วยนะตรงนี้วิธีได้มาคือกาชาจากบัตรฟักไข่ตอนช่วงต้นเกมเนาะหรือจะเป็น กาชาการิเทพก็ได้แต่ว่ามันต้องเสีย เสียเพชรเสียอะไรเยอะหน่อยหรือนะครับใช้เศษชิปสีทอง สองพัน ในการแลกนะครับโปเกมอนเนี่ยโปเกมอนเทพทุกตัวเนี่ยสามารถแลกได้โดยใช้เศษชิปสีทองแลก สองพัน นะครับแทนเศษของโปเกมอนนั้นๆนะครับเนี่ยมันแลกแทนกันได้จากตรงนี้ นะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือเทพหลุดในเขตจับมันก็อาจจะมีเทพหลุดในเขตจับมาให้เราแล้วก็อาจจะมีกราดอนหลุดมาให้เราจับอะไรประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือความสามารถก็คือเป็นตัว buff ธาตุไฟแหละนะครับแล้วก็ธาตุดินด้วยนะครับก็คือ skill หลักๆก็คือเราก็เปิด buff ถามว่าตัวต้นเกมที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็คือจะมีลิซาดอนกราดอนแล้วก็มีโฮโออะไรเงี้ยมีฮีทรานมีใต้ดินอะไรเงี้ยคือเล่นด้วยกันโคตรดีนะฮะต้นเกมเนี่ยมันต้องมีคือ ไม่ว่าผมจะวิเคราะห์ ไอ ดี หรือขาย ไอ ดี ตัวไหนหรือเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นเองผมก็ต้องมีกราดอนอยู่ในทีมซึ่งกราดอนแม่งดีจริงๆนะครับผมก็เลยยกให้มันอยู่อันดับที่สี่เป็นโปเกมอนที่ ต้องมีทุก ไอ ดี แล้วมีประโยชน์มากๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่เป็นกราดอนนะครับ ก็เห็นด้วยตรงกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ ต่อมาครับ โปเกมอนเทพนะครับที่จะต้องมีทุก ไอ ดี อันดับที่สามนะครับผมยกให้เป็นตัวนี้เลยลูเกีย อันนี้เป็นลูกรักของเกมนี้เลยลูเกียเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนต้องขวนขวายนะครับในการหามันมาเข้าทีมจนได้นะฮะหลักๆวิธีการได้ลูเกียนะครับมีอยู่ด้วยกัน สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกเลยก็คือมันอยู่ในเขตจับนะฮะสภาพอากาศฝนตกหนักมากนะครับ เวลามันมีฝนตกหนักมากมานะครับให้เรานะครับมาทำการจับมันสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับฝนตกหนักมากนี่ครับจะมีลูเกียมาให้จับซึ่งโอเคเราก็ประหยัดงบเนาะเรามาจับตรงนี้เอาดีกว่าหาบัตรจับระดับสูงมาจับเนาะเราก็จะได้รับในส่วนของลูเกียไปอันนี้คือวิธีแรกในการได้ลูเกียแบบ basic basic วิธีที่สองครับก็คือการสุ่มกาชานะครับการันตีเทพนะฮะก็มาสุ่มเอานะครับสิบครั้งก็จะได้เศษครบสองร้อยก็ไปแลกได้เลยวิธีที่สามก็คือเอาเศษสีทอง สองพัน แทนแลกแทนได้นะครับ เนี่ยเอามาแลกแทนได้ตรงนี้เนาะ แล้วก็วิธีที่สี่ก็คือเทพหลุดในเขตจับอ่าโอเคไหมอันนี้คือวิธีการหาลูเกียทั้งหมดสี่วิธีลูเกียนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับความสามารถของมันเนี่ยสุดๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าลูเกียเนี่ยเป็นตัวแบกทีมผ่านด่านได้อย่างสมบูรณ์แบบถามว่าทำไมถึงสมบูรณ์แบบเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับลูเกียเขามี skill มูสตรงนี้นะครับ เป็น skill เพิ่มเลือดเป็น skill เพิ่มพลังโจมตีเป็น skill เพิ่มพลังป้องกัน มันสามารถเล่นได้ด้วยตัวมันเองคนเดียวไม่ต้องมีตัว support ก็ได้แต่ถ้ามันมีตัว support แม่งจะโหดกว่าเดิมเยอะนะครับลูเกียเนี่ยโคตรถึกตีก็แรงนะครับแล้วสามารถบินลอยอากาศได้ด้วยการการโจมตีได้ถือว่าโกงจัดๆนะฮะต้นเกมเนี่ยผ่านด่านสบายแบก พี พี ก็สบายนะฮะใครที่ไม่ได้มีตัวโหดนะครับมีลูเกียตัวเดียวนี่คืออยู่เลยนะฮะแล้วก็ skill ของมันแต่ละ skill นะผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ skill แรงมาก ultimate เนี่ยคือ skill กลุ่มด้วยตีแรงมากๆตัวนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมบอกไปตัวนี้มีร่าง master ด้วยนะครับแล้วก็จะมีร่าง Resonance ด้วยนะซึ่งเก่งเข้าไปอีกแล้วร่าง Resonance ร่าง master เนี่ยสามารถสายฟรีสามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะอยู่ตรง book นะครับจะเป็นพวกเนี้ย เนี่ยร่างแดงร่างอะไรเงี้ยมันมีหมดเลยนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มอ่ะ ย้อนกลับไปนะครับอ่า ตัวมิวทูเกาะร่างหนาก็มี master ด้วยเนาะลูเกีย ก็มี master นะครับมี Resonance ส่วนกราดอนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็จะมี master เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ความสามารถของมันหลักๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของลูเกียเนี่ย ก็คือเขาสามารถ พาเราไปเล่นด่านสำรวจได้นะครับ ซึ่งโคตรสำคัญนะฮะด่านสำรวจเนี่ยด่านที่สองลูเกียบ้าคลั่งคุณจะต้องใช้ลูเกียเล่นนะครับถึงจะผ่านด่านตรงนี้ได้ซึ่งพอเราผ่านด่านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้รับกลับคืนมาก็คือแท่นดาวปรารถนานี่ครับคุณจะได้รับแท่นดาวปรารถนาโจโตซึ่งจะต้องใช้ลูเกียเล่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการบังคับแหละที่คุณจะต้องมีลูเกียในทีมอยู่แล้วเพื่อที่จะเล่นด่านสำรวจแล้วคุณจะปลดล็อกแท่นดาวปรารถนาแล้วก็เอาโปเกมอนมาใส่เพื่อเพิ่มค่าพลังได้อันนี้มันเป็นเกณฑ์บังคับต้องเล่นอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยใครไม่มีลูเกียมันเป็นไปไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเทพที่ต้องมีจริงๆนะครับ ต่อมานะครับโปเกมอนอันดับที่สองนะฮะที่คุณจะต้องมีทุก ไอ ดี ทุก ไอ ดี ต้องมีแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตัวเทพตัวนี้เลยครับ เทพนกไฟนะฮะโฮโอนะฮะโฮโอเนี่ยนะครับเป็นที่สุดของที่สุดนะฮะแม่งต้องมีจริงๆนะครับแบกทีมมหาศาล วิธีการได้โฮโอครับมีอยู่ด้วยกันสามวิธีนะฮะวิธีที่หนึ่งครับก็คือสุ่มกาชาการันตีเทพอ่าสุ่มก็เนี่ยสุ่มตามปกตินี่แหละเนี่ยสุ่มกาชาการันตีเทพปกติก็ต้องรอในวันที่กิจกรรมลูเกียอ่าขออภัยครับโฮโอมันเข้ามาแล้วก็มาสุ่มซะนะครับวิธีที่สองก็คือเอาเศษชิปทองมาแลกตรงนี้เหมือนกันนะครับวิธีสามก็คือเทพหลุดในเขตจับอ่านี่คือแบบปกติอยู่แล้วอ่าความสามารถของลูเกียลูเกียเนี่ยมีร่างมาสด้วยนะครับแล้วก็เลยมีอ่า Resonance Dynamax ด้วยถือว่าโหดจัดนะครับมีจนถึงร่าง Dynamax นะฮะโคตรเก่งนะฮะและความสามารถของมันนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือมันมีการทำลาย skill ได้การทำลาย skill เนี่ยก็คือการเพิ่มอัตราการความโหดของ skill ให้เก่งขึ้นหรือเปลี่ยน skill เป็นอีกธาตุหนึ่งเลยก็ได้ซึ่ง โฮโอมีนะครับแล้ว skill โหดมากมีทั้งชุบชีวิตนะครับตายแล้วฟื้นคืนชีพแล้วก็มี skill ความแรงเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบ เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คือสารพัดความโหดของของโฮโอนะครับอยู่ตรงที่ทำลาย skill นะครับตรงนี้ความสามารถหลักๆเลยของเขาก็คือ เปิดอมตะให้เพื่อนนะครับทำให้เพื่อนไม่ตายนะฮะแล้วก็เพิ่มแรงโจมตีถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี skill เผาไหม้นะครับผ่านด่านดีมาก ultimate โคตรจะแรงนะครับมหาศาลนะฮะโหดจะจัดตัวนี้ โคตรตัวแบกนะครับต้องมีในทีมแน่นอนตัวนี้ผมก็เลย ให้เขาเป็นโปเกมอนอันดับที่สองเป็นเทพที่ทุกๆคนจะต้องมีติด ไอ ดี ไว้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีแน่นอน อ่ะอันดับหนึ่งนะฮะทายถูกไหมอันดับหนึ่งโคตรจะง่ายนะฮะคิวเลมยูโนวานะฮะ อ่ะสำหรับคิวเลมยูโนวานะครับวิธีได้คิวเลมยูโนวามีแค่วิธีเดียวเท่านั้นก็คือใช้หนังสือกราดอนแลกในกิจกรรมปาฏิหาริย์ซึ่งทุกคนน่าจะรู้วิธีการหาเนาะคิวเลมยูโนวาครับจะมาให้เราแลกทุกๆสามเดือน อ่าเล่นตัวนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าแลกกันง่ายๆนะครับอ่าถามว่าสามเดือนแลกทีนึงทุกคนมีโอกาสได้ไหมทุกคนมีโอกาสได้ใส่ฟรีทำได้เลยเพราะว่าในการเก็บหนังสือกราดอนเนี่ย เก็บจากป้ายการต่อสู้เนี่ยนะครับจะเก็บอยู่ที่ประมาณสามเดือนพอดีคุณจะได้หนังสือกราดอนครบห้าร้อยชิ้นแน่ๆนะครับถ้าเป็นสายฟรีจะได้แถวบนนะคุณได้แน่ๆคุณก็มาแลกคิโรโนวาได้นะครับคิโรโนวานะครับ เก่งยังไงนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ อ่ะคิโรโนวาเนี่ยนะครับความสามารถของเขาก็คือแช่แข็งครับผมหลักๆเลยคือแช่แข็งนะครับ โหดมากๆนะครับแค่แช่แข็งศัตรูก็ได้เปรียบแล้วศัตรูขยับไม่ได้แล้วก็ skill แช่แข็งเป็น True Damage ด้วยครับ damage แรงขึ้นนะครับยิ่ง เอช พี เยอะยิ่งโหดนะครับแล้วก็ skill ถ้าไม่ตายก็ อ่ากักขัง แช่แข็งหมู่นะครับคือแบบโหดมากๆแล้วก็แรงสุดๆนะครับ damage เก้าสิบแบบกลุ่มแล้วก็ skill เดียวอื่นๆอีกนะครับโคตรจะแรงแล้วก็มี passive ที่โคตรจะแรงนะครับ ถือว่าเป็นตัวโกงแล้วกัน ใครที่พลังไม่ขยับ ใครที่ พี วี พี สู้ไม่ไหว ยูโนวาตัวเดียวเอาอยู่นะครับ การจัดทีมก็เล่นเป็น full team แบ็กไวได้นะครับ ตรงนี้เนาะหลักๆ อ่ะ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับ ห้า โปเกมอนที่จะต้องมีทุก ไอ ดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีแน่ๆ ก็หวังว่า ห้า อันดับเนี้จะถูกใจใครหลายๆคน น่าจะ อันดับเดียวกันเนาะ ใครที่มีนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ แต่ว่าผมคิดว่า ห้า ตัวเนี้ยยังไงทุก ไอ ดี ก็ต้องมีนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ก่อนจะจากกันรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า สวัสดีครับ